สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะที่ 20 สิงหาวันนี้พี่กรุงกับพี่เรนูมาทำอะไรกันคะ
ครับบินครับ
มาบินครับ
มาเตรียมบินกันแล้วเนาะดีใจไหมได้บินสักที
ครับผม ครับดีใจครับ
ดีใจครับ
โอ้ดีใจดีใจมากๆไปก่อสร้างกันเนาะ
ครับ
ครับผม
ก่อสร้างนายจ้างอะไร
จ้างชุนยวนครับ
นี่นะคะพี่เรนูรู้พี่กรุงทำไมไม่รู้เนี่ยเมื่อวันก็บอกแล้วนะคะโอเคก็ดีใจกับพี่ทั้งสองด้วยนะคะที่ได้ไปทำงานก่อสร้างนายจ้างชุนหยวนนายจ้างเนี้ยใจดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นนายจ้างที่ค่อนข้าง
ครับ
มีทั้งโรงงานมีทั้งก่อสร้างแล้วเป็นนายจ้างใหญ่มากนะคะยังไงพี่สองคนไปทำงานก็ตั้งใจทำงานหน่อยเนาะ
ครับผม
สู้ๆนะพี่นะ
ครับ
ครับ
บินวันที่เท่าไหร่
21ครับ
21 สิงหาพี่กรุ
ขึ้น21
งจำได้ไหมเนี่ย <laughs> พี่เรนูจำได้ดีมากเลยพี่เรนูบอก FC หน่อยว่า หลบลูกระเบิดเป็นยังไง
ก็มันก็ชุลมุนนะครับมันวุ่นวายไปหมด
ชุลมุน อ๋อ
แบบเสียแบบเราก็เสียการทำมาหากินเราก็ต้องเสียเวลาทำมาหากิน
ใช่ไหม แต่ก็ปลอดภัยเนาะพี่กรุงเนาะโอเค
ครับปลอดภัยครับ
อันนี้ก็ต่อไปละเราจะได้ไปทำงานหาเงินเนาะเสียเวลามานานละนะคะกับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้แต่ว่าเราปลอดภัยปลอดภัยทุกคนไหมคะญาติพี่น้อง
ครับครับปลอดภัยครับ
โอเคก็เดี๋ยวแอมมี่จะส่งบินแล้วเดี๋ยวมีโอกาสแอมมี่จะไปเยี่ยมที่ไต้หวันนะอะ
ครับ
เสื้อค่ะเสื้อแจกเสื้อคนละตัวนะ
ครับ
ครับ
คะเป็นที่ระลึกนะคะเป็นเสื้อทีมแอมมี่นะคะอ่ะโชว์ให้นิดนึง นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะโอเค ก็เอาไปใส่นะพี่เนาะเป็นที่ระลึกของแอมมี่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสจะไปเยี่ยมพี่ๆที่ไซต์งานก่อสร้างนะ
ครับ
แล้ว bye FC หน่อยเร็ว
มา
ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
พี่